วันนี้ก็มาดูมาชมน้องชอปเปอร์ เพิ่นเรียก เรียกป๊าป๋า มา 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 มาดูว่าซั่น ผูกไว้อยู่พะนะ นึกว่าผูกอะไร เบิ่งเด้อพี่น้อง <laughs> ป.6 จะเข้า ม.1 แล้วเนี่ย โตเป็นบ่าวแล้วนะ เล่นว่าวพี่น้อง เล่นว่าว ว่าวนี่ก็เป็นเนาะ เป็นเครื่องเล่นการละเล่นเนาะ สมัยแต่ก่อนๆ เก่าก่อนมาเนาะ ตั้งแต่เก่าก่อนมา ตั้งแต่ทิดจรัญจำความได้พุ้นละ ก็เห็นเพิ่นเล่นกันอยู่พี่น้อง ว่าวก็มีหลายแบบหลายอย่างหลายชนิด อันนี้ว่าวสำเร็จเด้อพี่น้อง ว่าวสำเร็จ สั่งทางออนไลน์ผู้ใด <laughs> ซุมื้อนี้สั่งทางออนไลน์มีหมดเลย จะเอาแบบใดว่าว พุ้นน่ะ สูง เลือกเอา อันนี้ก็เป็นการส่งเสริม มันก็เป็นกีฬาอย่างหนึ่งพี่น้อง กีฬาอย่างหนึ่ง มีลีลานำเด้พี่น้อง มีลีลานำเด้ ลีลาก็คือเวลาลมเนี่ยมันก็สิบ่ได้อันสม่ำเสมอเด้ลมนะ ลมมีลมกรรโชก ลมผวน ลมหมุน ลมอะไรเปลี่ยนทิศทางอะนะพี่น้อง ลมบนลมล่างอีกแหละ มันละที่ทำให้อันว่าวเพิ่นหล่นเด้ เพิ่นก็มีเทคนิคได้เฮ็ดแนวใดจะประคองลม ประคองว่าว ประคองว่าวบ่ให้ตก เพราะว่าชั้นบรรยากาศหรือชั้นของไอ้ลม
ลมมันจะไม่มีแล้วพ่อ
ก็ต่างกัน มีลมภาคพื้นผิว แล้วก็ลมกลาง ลมบนอีกแหละ มันก็ทิศทางอีก แล้วก็ความแรงอีกเด้อพี่น้อง ความแรง ความเร็วของลม
เป็นไรอ่ะ
มันก็มีเป็นทักษะอย่างหนึ่งอะนะพี่น้อง อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะ มาเล่าสู่กันฟัง ในการละเล่น แล้วก็เป็นการออกกำลังกายด้วย เด็ก
มันติดอะไรพ่อ
ทำให้เด็กมีการ
พ่อไปดูให้หน่อยเร็วๆ พ่อ
ออกกำลังกาย
มันติดนะพ่อ
ได้ออกกำลังกาย แล้วก็เกิดความเพลิดเพลินเนาะ เพลิดเพลินอย่างหนึ่ง อันนี้มันก็เป็นการละเล่นนะ เล่นมาแต่สมัยเก่าก่อน <laughs> สมัยเก่าก่อน แต่ว่าสมัยโบราณแบบจักมาแต่ยุคใดเนาะ คำว่าโบราณนี่ก็ได้ ก็ถือว่าเก่าก่อนนั่นแหละ เก่าก่อน แต่ก่อนๆ <laughs> มาตั้งแต่สมัยใดก็ทิดจรัญบ่ได้ลงลึกในรายละเอียดปานนั้นเนาะพี่น้อง เอาแค่ว่าเล่นแล้วนะ เล่นแล้วมันก็เกิดความสนุกเพลิดเพลิน เล่นแล้วสนุกเพลิดเพลิน แล้วก็เป็นกีฬาอย่างหนึ่งนะครับ กีฬาอย่างหนึ่งก็คือแบบนี้แหละ มีขยับแขนขา <laughs> สายตา มีการคาดการณ์
หมดแล้ว ลมหมดแล้ว
มีการคาดการณ์ มีการ คาดการณ์ คาดคะเนคำนวณนั่นแหละทาง อะไรนะดินฟ้าอากาศ อ้าวพี่สาวเรียกแล้ว <laughs> ลงมาเล่นนาน ต้องขึ้นไป เอาเรียนหนังสือเตรียมที่จะเข้าม.1นะน้องชอปเปอร์ น้องชอปเปอร์พี่สาวเรียกแล้ว พี่สาวเป็นคน กำกับดูแลในการทำการบ้านการเรียน โดยรับมอบจากแม่แม่เป็นผู้มอบ <laughs> มอบหน้าที่ให้ เอาลงมาเรียบร้อยพี่น้อง นี่คือว่าวเด้อพี่น้องว่าวว่าวว่าวดูชมที่น้องชอปเปอร์ว่าวเป็นยังไงเอานี่เขาเรียกว่าวอะไรนี่
ไม่รู้
ฮะเขาเรียกว่าวอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็เรียกว่าวอะไรก็ว่าวแบบนี้แหละพี่น้อง
โอ้ลมหมดละต้องไป เริ่มตั้งแต่ตรงนู้น
อันนี้สั่งออนไลน์มาครับผมประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ